เดี๋ยวเราจะไปดู พระตำหนักของกรมหลวงชุมพรนะทุกคนที่อยู่ที่บนวัดทางสายตรงเนี้ย เห็นเขาบอกว่าเป็นพระตำหนัก ของท่านอะไรเงี้ยครับ อ๋อนั่นไง เดี๋ยวเราไปไหว้กรมหลวงชุมพรหน่อยดีกว่า นี่ตรงนี้เป็นพระตำหนัก กรมหลวงชุมพร นี่ครับ ประทัดกล่องหนึ่งครับ สองร้อยคืออันไหนอันนี้ปะ
หนึ่งพันนะ อันนั้นพันห้า
<laughs> อันนี้ใช่ไหมแล้วจุดยังไงอะครับ
ใช้ธูปจุด
คือ ไหว้ก่อนไหมหรือว่า
ไหว้ถวายประทัดด้วยแล้วก็
ไหว้ไหว้องค์ท่าน
ใช่
แล้วก็ ปักแปะอะไรให้เสร็จถูกไหมครับแล้วก็ค่อยเอา อันนี้ไปประทัดจุด นี่เราซื้อประทัดด้วยนะทุกคนเดี๋ยวเราจะทำให้ช่องเราดังๆ <laughs> เดี๋ยวเราไปไหว้ กรมหลวงชุมพรก่อนนะ นี่เดี๋ยวเราจะจุดประทัดกันเมื่อกี้ไหว้เสร็จแล้วทุกคน เดี๋ยวนะ ห้องยิงปืนห้องจุดประทัดอ๋อนี่ไงที่แขวน ที่แขวนประทัด เดี๋ยวเราจะมาจุดประทัดกันนะทุกคนเราซื้อมาหนึ่งพันนัด ทำยังไงอะ <laughs> ไม่เคยด้วย ไม่ยากไม่ยาก แล้วก็แขวน อ้าว แขวนแบบนี้ อยากดูเลขในกล่องนี้ใช่ไหม <laughs> น่ากลัว ไหนอ่ะ อันนี้เหรอ ใช่เปล่าอ่ะน่าจะใช่นะทุกคน เลขดูไม่รู้อ่ะ ดูดูแล้วตีเอาเองนะ <laughs> ไม่รู้จริงๆ